นี้นะมันก็ถ้าคุณจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้มันก็แค่ตอนเนี้ยนะเหมือนคุณกำลังประคับประคองความสัมพันธ์นี้อยู่นะ เออ คุณอยากจะไปต่อนั่นแหละ พยายามประคับประคองมันให้ดีที่สุดแต่จริงๆแล้ว ในความเป็นจริงแล้วอะสักวันหนึ่งคุณอาจจะตัดสินใจได้ก็ได้ว่าคนคนนี้ไม่สามารถที่จะมาอยู่ในชีวิตจริงของคุณได้ มันมีปัญหาอะไรบางอย่าง คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่รักอิสระมากๆ แล้วเขาอาจจะไม่ชอบให้ใครไปผูกมัด เขา นะ ถ้าคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไป คุณจะมีแต่ความทุกข์ระทม และรู้สึกว่าคุณถูกเอาเปรียบตลอดเวลา เพราะมันไม่มีความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้ เขาไม่สามารถจะให้เวลากับคุณได้ เขาอยากมาก็มา เขาอยากไปเขาก็ไป เขาอยากคุยเขาก็คุย เขาไม่อยากคุยเขาก็หาย ประมาณนี้นะคะ คนแบบนี้มีเยอะนะคะ โรคจิตมันเยอะสมัยนี้ คนแบบนี้คือถ้าให้หมอเรียกหมอจะเรียกเขาว่าโรคจิต นะคะ หมอจะว่าเขาทำอะไรแบบว่า บ้าบอนะคะไม่เหมือนชาวบ้านเขาคิดกัน เขาเป็นคนประหลาดค่ะนะคะไอ้พวกที่ชอบรักอิสระแล้วก็ดึงหลายๆคนเข้ามาพูดคุยในเวลาเดียวกัน โค้ชมองว่าเป็นพวกประสาทพวกบ้าพวกประหลาด นะพวกคนดีๆเขาจะไม่ทำกัน ไม่ว่าจะมันจะมาอ้างว่า เหตุผลว่าโอ้เคยเจอความสัมพันธ์ที่จริงจังมาละซีเรียสแล้วมันไม่ได้อะไรอย่าเอาความ เขาเรียกว่าคนมัน อย่าเอาความผิดพลาดของตัวเองนะ ความผิดหวังความสูญเสียความจะสอนนิดนึงแล้วกัน อย่าเอาความที่ตัวเองเคยพลาดกับอะไรในอดีตแล้วไป ตัดสินคนทั้งโลกที่คุณจะเจอใหม่แล้วคุณก็ไปทำร้ายเขาโดยการที่ แบบเฮ้ยสมมุติว่าคุณเคยเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวเสร็จแล้วคราวนี้พอเจอความผิดหวังมานะมีคนทำร้ายคุณ1คนหรือ2คน3คนก็แล้วแต่ แล้วคุณก็ไปตัดสินเลยว่าเปลี่ยนตัวเองทางที่จะเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น กลายเป็นคนทางที่จะเรียนรู้ จากประสบการณ์ กลับกลายเป็นเอาประสบการณ์ที่แย่ๆของตัวเองที่ได้รับจากผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นมาแล้วก็ไป ฟาดฟันคนอื่นทำร้ายความรู้สึกคนอื่นโดยการเป็นเพย์บอยเพย์เกินอะไรอย่างเงี้ยคือมันทุเรศเนาะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ คือเห็นแล้วมันตับนะ <laughs> มีหลายคนนะคะเป็นแบบนี้โอเคค่ะจบไปแล้วนะคะ Pick a deck ในวันนี้สำหรับคนมีคู่เดือนเมษายน65นะคะพบกันใหม่ใน stage ของคนโสดเดือนเมษาว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดจะมีใครเข้ามาดีหรือไม่ดีจะไปเจอคนแบบไหนนะคะเดี๋ยวติดตามนะคะ Subscribe AP Tarot by MukMuay ตามปกติเลยจ้านะคะ อัปเดตคลิปก่อนใครได้ทุกวันที่นี่นะคะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ